ผู้ฟังเอ๋ย สาวผู้ดีออกมาจ่อรอประตูเปิดผ้ามาน เอาเสียงหวานออดอ่อนอ้อยท่านทานผู้ฟัง ฉากนี้นำพาพี่พาน้องพบพ่อกับสาวคำแพง สาวคำแพงในค่ำคืนนี้ มอบบทบาทการแสดงกับนางเอกสาวประจำทีมงาน อุอุไรวัน มนม้วนในเรื่อง รักสองแผ่นดิน รุ่งสยาม วาทะศิลป์นำเสนอครับ
รัตนนอมประนมแนบเกศา หาถาเทียมกระหม่อมเฮียงประสงค์ตัง หัตถยังมโนสึงและเลือกถึงพระคุณทาน ผ่ามเวทีครูบาอาจารย์เมื่อประสานยกนิ้วชุลีน้อมเพิงพระคุณ จิตใจตรงบ่ว่าบุญยังอบอุ่นอุราหมาย เห็นคุณตาคุณยายมีแฟนที่แสนปลื้ม อย่าเฝ้าลืมลูกหลานลา อุไรวันมายังคอยท่าแรงใจอยู่ หัวหน้าตามรุ่งสยามไผกะหู ยังทนสู้แม่นบ่ถอย อดสาเชียหลันผู้น้อย อย่าได้ปล่อยหรือมันหนี คุณความดีของแฟนฟัง คือดังสายนาทีน้ำใส่งามงามบ่มีคุณ นับเป็นบุญได้มาซอย พ่อศรัทธา แม่ศรัทธาอย่าป่าปล่อยคอยอุ้มชูมาให้ลมมีงานจ้างได้แวะหา ความเมตตาเหนือแผ่นฟ้า บอกเคยว่าสิลืมลง วงรุ่งสยามนับเป็นบุญขอบพระคุณที่ไปจาง ทั้งลูกหลานมาลำลองเป็นทำนองวาดขอนแก่น ฝากไว้แน่เด้อแฟนแฟน ขอคะแนนจากพี่น้อง มาเชียร์น้องเติมพลัง เอ้ยนี่น้อง ข้าน้อยเองก็คือคำแพง เป็นสาวลาวอยู่บ้านดอนนาแซงเมืองสวรรณเขต พ่อแม่ก็ได้ล้มเสียหายตายเสียจากไปแต่หลายปีแล้ว มีพี่น้องอยู่นำกันสามสี่คน ก็คือคำสี คำแก้ว แล้วก็เอ่ยเล็ก
ป้า สิมาว่าเอ้ยเล็กซื่อๆบ่ได้ได้น้องลา
ให้ว่าจังไหนสนะ
ก็ต้องค้ำเล็กนั่นตัว
อ๋ออยากได้คำนะมู
จ้าก็เอิ่นเอื่อยค้ำให้พ่อให้เอื่อยสวงแน่เถอะ
อ๋อก็ได้สนะเอื้อยคำเล็ก
โอ้จ้าโอ้ปื้มปื้ม
ป้าดเอื้อย
จ้า
มื้อนี้เจ้าคือแต่งตัวงามเป็นพิเศษแท้เอื้อย
งามอยู่บ่น้องลา
งามก็สุมืออยู่ได้ล่ะ
พี่ ป้าดอยากได้อีหยังน้องมาย่องแถวมือนี้
คือคำแพงวางสีดอกเอื้อย
ว่าจังไหนล่ะล่ะ
คำแพงได้ยินข่าวมาว่ามื้อนี้นะเป็นงานไหว้พระธาตุหลวงพระบางคำแพง
งานใบพระธาตุหลวงพระบาง
จ้า คำแพงน่ะอยากให้เอเล็กพานคำแพงกับน้องๆนี่ไปเที่ยวสิได้บ่เอเล็ก
เอาลาเอ้ยงาน ไหว้พระธาตุหลวงพระบาง งานใหญ่โตป่านนี้นะคันว่าเอาน้องๆไปเที่ยวแต่ละปีจากสิให้ว่าจังไหนเนาะ นั่นที่ปีหนได้ละน้องลา คำสี
จ้าเอื้อย
ไปน้ำเอื้อยบอ
ไปนั่นตัวคำสีน่ะอยากไปเห็นผู้บ่าวไทยคนหล่อ
โอ้ยอยากไปว่าแม่นสิไปเที่ยวอยากไปเห็นผู้บ่าวไทยคนละรอผู้บ่าวไทยเขาสิขามมาเที่ยวตีลา
นั่น
ๆแมนจ้า
ว่าจังไดละลาคำแก้วไปน้ำเอื้อยบ่ลา
คำแก้วก็อยากไปอยู่ได้อละเอื้อย ตอนนี้นะอยู่แต่บ้านอยู่แต่เฮือนแต่ซ่านเบื่อสิตายแล้วเนี่ย
โอ้คำแก้วก็อยากไปคำแก้วอยู่บ้านหลายคำแก้วเบื่อ
แม่นจะเอื้อย
เอื้อยก็ให้ไปน้ำคือเก่านั่นละลา
อยากไปอยู่ผู้ชายก็สิหลายอะ
อื
ในงานขนาด
มน้องแต่ละคนก็ได้คันว่าเรื่องไปเที่ยวนี่อยากเห็นตั้งแต่ผู้สอนรอนไส้
อย่าสะดิสะดิ่งหลายน้องลา
ถือดา
ให้มันพอดีพองามเฮาเป็นผู้หญิงแม่ยิ่งแม่ยา
นี่จะถือได้อีกแล้ว
เขาก็บ่ได้ด่าดอกหลาผู้เป็นเอื้อยก็เป็นห่วงน้องนั่นล่ะ สิพาไปหาซื้อเสื้อผ้าตัวงามๆมาใส่ไม่ดอกน้องลาเนาะ
อีหลีบ่เอื้อยตัวนี้มันก็เก่าแล้วนี่นะอยากได้ไหมสิตายแล้วนี่
จ้า อีหลาอยากได้ไหม
จ้า
คันสันเฮาก็ออกเดินทางกันเนาะเอ้ยเนาะ
ก็ออกเดินทางเลยแล้วล่ะเอ้ยถ้าสิไปฮอด รถล่ามันก็สิแน่นหนาฟ้าข้างเนาะ
สรุปก่อนในตอนนี้ ละครมีในฉากใหญ่ เอาลำเพลินมาใส่ถึงพองเดินและเตยสลับเข้าใส่กัน พ่อแม่ฟังว่านั้น คันบ่มวนนวลหู ยกทานมาเป็นคู่ให้ซอยปูทั้งแจง การแสดงวันนี้ดีบ่ดีให้สีปอง มองใดมันบ่คองแฟนไปลองซอยแก่ กันมันแย่บอนนิทาน สาวนั่งลำนี่กะลูกหมูทานหลานพ่อผู้ไปหา ขั้นบ่มีศรัทธาส่วนวงกะคงลม แฟนซอยจมเอาไว้ วัฒนธรรมไทย กะคงได้สืบอยู่ นี่คือหมอลำหมู่ชูศิลศาสตร์วาดฟอน ตอนลำเตยกะแหงมัน นี่น้อง
ผู้ฟังเอ๋ย พ่อป่านใจนั่งอยู่บ้าน ล่อข่าวลูกไส้ตู่ไปทำงานแต่โดนบอกกลับคืนมาบ้าน ฉากนี้นำพาพี่พาน้องพบพ่อกับพ่อป่านใจ พ่อป่านใจนะครับคืนนี้มอบบทบาทการแสดงกับพระเอกนัช ขวัญชัยมวลมวนในเรื่องรักสองแผ่นดิน รุ่งสยาม วาทะศิลป์นำเสนอครับ หอมดอกผักแงงยามฟ้าแลงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดคาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวน เอ้ย ฮะโอโอนอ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 ฮะโอโอนอโอนอโอ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนาผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งพื้นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินกายนับวันจะกลับกายบ่าวสาวเอาไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงเล่นแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่อน อีสานนอ บ้านขอ ง หาเอา มวน เอ้ย โอนอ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 โอ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งพื้นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อล่ะอย่าเดินกายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงแล่นแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่ออ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่อน อีสานนอ บ้าน ของ หาเอา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ศรัทธาแฟนผู้แกนควร มีบุญใหญ่จังมาเห็น นกกระเต็นยังคอยป่า นกไก่นายังคอย น้ำ เจ้าภาพถามหาวันวาง บ่เคยจางบ่เคยเบื่อ มาเห็นกันทั้งเถือ อย่าฝ่าเมื่อสู่บ้านกำลังจันเรื่องละคร ผลงานยังหอนหอน บ่ทันผ่านเวทีใด เอามาไข่เอามาปรุงส่งลงในวัน นี้ ครูกวีเขียนเรื่องบ่หวังเพียงให้มันมวน คติคนล้วนล้วนมาวางไว้เอาใส่น้ำ พอบุญกองคอยยาม ทำน้องทรงดำลงหลักผมคนลำตั้งใจคัก ลักทองก่อนบ่นอน อู เอาคำคูสอนไว้ บ่สนใจน้ำแนวอื่น ยามฟ้าสางยังเฝ้าตื่น ยานก่อนลำบ่ของ สนองทาน ทานผู้ฟัง เอ่ย ในยาม นี้ สำบายดีพี่น้องพ่อและแม่ผู้มาฟัง มานั่งดูหมอลำให้คอยเชียร์หลานบาง รุ่งสยามวาทศิลป์กำลังสร้างปรับปรุงขึ้นใหม่ พอบุญกล่องผู้แต่งแต้มเขียนขอต่อนิทาน สมมตินามในเรื่องผมเองก็คือพอป่านใจ มีลูกสาวก็คือลัดดา มีลูกชายก็คือมนไทย อีกผู้หนึ่งนั่นก็คือมนเทียนตอนนี้มนเทียนได้ไปรับราชการเป็นทหารอยู่ทางชายแดนภาคใต้ แต่ว่าได้ข่าวว่าลูกชายกลับมาแล้วนี่แหละลัดดาเอ้ย เป็นจังใดแน่ลัดดา ได้ข่าวว่ามนเทียนน่ะกลับขึ้นมาแล้วเห็นน้องละไปลูกหลา
ข่อยกับท่านได้เห็นน้องเลยล่ะพอ พอ เรื่องที่พ่อบอกให้ข่อยไปจัดการให้น่ะข่อยจัดการให้เรียบร้อยเลยเด้พอ
เรื่องไหนเดี๋ยวนี้ลัดดา
เอาก็เลือกคู่มันคู่ใหม่ของมดเทียนนั่นเด้พอ
โอ้เรื่องที่พ่อว่าให้ไปขอเมธานีน่ะบ่ลูกหลา
แมนข่อยไปคุยกับไอ้อาคมพี่ชายของเมธานีน่ะเรียบร้อยแล้วเรื่องงานหมันงานใหม่น่ะบ่ต้องห่วงเลยพอ
ว่าตั้งแต่มนไทยแล้วลูกหลา
เดี๋ยวพอ ถามอ้ายมนเทียนหรือยังไปมันไปไม้สาวไว้นั่นถามใจอ้ายแล้วหรือยังบ่แม่นตกลงกันแต่เอื้อยกับพอ
เรื่องนี้นะ มนไทยบ่ต้องเป็นห่วงดอกลูกหลา พ่อกับเอื้อยรัดดาจัดการไปอย่างเรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วแม่นบ่รัดดาลูกหลา
แมน ฐานะของเขาน่ะ มันต้องสมกันกับเมธานี
เอื้อยแล้วก็เว้าไง
คนรวยมันก็ต้องได้กับคนรวย
ต้องถาม น้องเฮาก่อนเอื้อย เจ้าสิเอออห่อหมกไปผู้เดียวบ่ได้ ผูกอู้นี่มันต้องตามใจผู้นอน
สิไปถามให้อย่างเรื่องนั้น คนรวยก็ต้องคู่กับคนรวยคนจนก็ต้องคู่กับคนจน
ก็ย้อนเจ้าเป็นจังสี่ล่ะเจ้าจังเถ่าข้างขึ้นอยู่นี่
อ้าวอ้าว
อ้าว
บ่ได้ผัวจักเทื่อ
อ้าว อ้าวอ้าว สิเถียงกันเฮ็ดหยังลูก
บอกจักสีมึงด่าให้เอ้ยแมันบ่นี่ฮะ
บ่ได้ด่าว่าเอื้อยคิดซื่อ
ขึ้นบ่คิดเอ้ยสิเถ่าข้างเงื่อนข้างหยังก็ช่างเอ้ยเป็นหยังเอ้ยสิเอาผัวยามใดก็ได้คนรวยมันเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียดเว้ย
ตอนนี้หาก่อนบ่ผัวก็สิหาให้น้อง
เรื่องผัวกูไม่ได้ยากดอกเงินกูมีเป็นเป้ดอกกูไปจ้างให้ผู้ใดมานอนนับกูก็ได้
พอจะฟังเอ่ยแล้วเว้าเนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะลูกทั้งสองจะสิพากันเถียงกันลูกใจเย็นๆสะก่อนลัดดามนไทยก็คือกันลูกหลาพอนั่นว่าให้ใจเย็นไว้ก่อนเรื่องมูนี่เดี๋ยวพ่อจัดการเองบ่ต้องห่วงดอกทางมนเทียนนั่นลัดดาเอ้ยหันหน้ามาหาพ่อเบิ่งไปอย่างลูกหลาอย่าสิเครียดให้น้องให้นุ่งเถอะลูก
ไม่ได้เครียดดอกพอ ความใจหายของคนมันก็จังสี่ล่ะ
น้องก็
นี่ล่ะคนบ่มีผัว
น้องมันก็ยังน้อยอยู่ ใจเย็นๆก่อนลูกเครียดให้น้องให้หยังมันสิบ่งามได้เดี๋ยวนี้
สิบ่งามบ่พอ
แม่น ลัดดา
<laughs> จ้าบัว
พ่อน่ะว่าลองยืนขึ้นเบิ่งก่อนดูลูกหลา
เป็นหยัง
หมุนลูกหลาหมุน
อุ้ยยังไงหมุนตัวพอ
หมุนเบิ่งจักบาท
หุ่นลัดดาเนี่ยมันเซ็กซี่อยู่แล้วแม้นผู้ใดเห็นก็ต้องมักก็ต้องอยาก
โอ
แม่นบ่พอ้
ย
ไม่หยัง
ซ้ำคุ้ยตัวหนึงอะโลดหมุนบังหันนี่
เอ้า สับควายมันสิเป็นอย่างมดไทย มึงนั่งนั่งอยู่ซื่อๆได้บ่มึงนะมึงนะมึงนะ
มันขีนตานี่แหละ
เมื่อใดเมื่อนั้นเลยมึงเบาให้มันเข้าหูกูจักมือได้บ่ฮะ
เอื้อยก็ตามใจแต่เจ้าของบ่ถามน้องถามนุง
ถามเอียง
ถามตัวหาเมียให้น้องนี่มันสมัครใจหรือยังว่ามันอยากได้
เอา สมัครบ่สมัครคนถ้ามันอยู่นับกันไปแล้วมันก็ต้องมักกันแม่นบ่คะพ่อ
แม่นล่ะลูกหลาเอ้ยเอาละเอาละพ่อนั่นว่าอย่าสิพากันกัดกันคือหมาไหล
นั่น
นั่งลุง ลัดดากะใหญ่แล้วมนไทยกะใหญ่สิขึ้นเป็นบ้าวแล้ว กะฟังความเอื้อยเว้าแน่คันว่าลัดดาคือกันเว้าชอดจอดชอดอยู่ ใจเย็นๆสักก่อนลูกเรื่องบุนี่นั่น เฮาค่อยเว้ากันสองคน
ค่อยว่ากันสองคนแม่นบ่
อืม
พอ เว้าแล้วนี่มนเทียนว่าสิมามื้อนี้นั่นไปทางไหนล่ะพ่อ
พ่อก็คิดว่าคือกันนั่นน่ะลูก
คือบ่ทันได้เห็นมาอยู่น่ะ
ว่ามาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วแต่ว่ายังบ่ทันเห็นขึ้นมาหาพ่อเลยเด้ตอนนี้นั่น
พ่อครับ มนเทียนพร้อมกับหมู่ ไหว้พ่อกับเอื้อยครับพ่อ
ไหวพอมีความสุขลูกหล่าเอ้ย มนเทียนเอ้ยเป็นจังได้ลูกหล่ากลับมาพอคือบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อเดียวนี่แหม่
ครับ เอาพอ มนเทียนน่ะ โดนๆได้กลับมายามอีพออยู่บ้าน มนเทียนก็เลยไปหาเล่นหาเที่ยวไปหาถามข่าวถามข้าวหมู่พวกซื่อๆดอกพอ
ว่าจังสั่นบ่ลูกหล่า
แม่นล่ะครับ
แต่ว่ามื้อนี้ ลูกของพ่อกับหมู่ขึ้นมานั้นสิพากันไปใส่ลูกหลาคือมีแต่ผู้แต่งตัวหล่อๆแท้
มนเทียนได้ยินข่าวมาว่า ทางฝั่งลาวประเทศเพื่อนบ้าน สิมีการจัดงานไหว้พระธาตุหลวงพระบาง ในช่วงออกพรรษาสิมาฮอด มนเทียนก็เลยส่วนกันกับหมู่ ว่าสิมาขออนุญาตพอนะ ข้ามไปเที่ยวการเที่ยวงานไหว้พระธาตุหลวงพระบางทางฝั่งลาวสันดอกพอ พอกับเอื้อยรัตดานะ เสียให้มนเทียนไปบ่ล่ะครับ
ลูกสิไปเที่ยวงานพระธาตุหลวงพระบางว่าสันเถอะลูก
แม่นล่ะครับพอ
คันลูกว่าสิไปนั่นพ่อก็บ่กินขัดแต่ว่าคันพ่อสิตัดใจผู้เดียวตัดสินใจผู้เดียวพ่อก็เว้าบ่ได้ลัดดา
จ้าพ่อ
เห็นนำบ่ลูกหล่า
มันไปตางให้ไปอยู่บ่พ่อ ลัดดานี่บ่เห็นด้วยเลยที่น้องมนเทียนที่ไปเที่ยวในครั้งนี้นะ
เป็นอย่างลูกหล่าจะค่อยบ่อยากให้น้องไป
เอา พ่อ พ่อกระเบิงน้องมนเทียนติล่ะ กำลังเป็นบ่าวขึ้นใหม่แม้นผู้สาวคนใดเห็นเขาก็มักเขาก็หัก คันแม่นมีผู้สาวมาหลงหักหลงมักมนเทียนนี่นะ มันสิเสียหน้าเสียตาเขาเด็กกับคู่หมันคู่ใหม่เมธานีน่ะนะพ่อ
เดี๋ยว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 
เนี่ย
อายเฮานี่ แล้วใหญ่เป็นบ่าวเลยได้เอ่ยสิไปห้ามคือเด็กน้อยมันบ่ได้ ใหญ่หน้าที่การงานเราก็ดี เราสิเลือกคู่ครองเองมันบ่เห็นผิดเจ้าสิไปหามแล้วเฮ็ดหยัง
เอา มนไทย คู่มันคู่หมายของมนเทียนนะเอ้ยได้หาไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่ามนเทียนไปเที่ยวหลวงพระบางในครั้งนี้นะมีผู้สาวนะติดสอยหอยตามมานะเป็นผู้หญิงที่บ่มีหัวนอดปลายตีนนะมาอยู่น้ำฐานะเฮาน่ะมันที่บ่สมกันได้มนเทียน
ก่อนเดือสิเว้าจังสั้นถามอ้ายเบิ่งก่อนบ่ ว่าเราสิยินยอมแต่งงานกับคนที่เอื้อยหาให้บ่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่